ยินดีต้อนรับสู่ยายดวงสอนทำอาหารค่ะ เอาพี่น้องเนี่ย ยายฉ่ำกำลังจะเผาปลา สิเผาปลากิน จ้ะพากันอยากเปียซาปะนะมาเกี่ยวข้าวก็อยากเปียซาพี่น้องสิเผาปลา เอาปลา เหยียบเกลือซะก่อนเอาเกลือทาหลายๆแล้วก็สิเผาจ้ะ ปลาตัวบักใหญ่เบิ่งดู สามตัวพี่น้องเบิ่งดูสามตัว ปลาตัวบักใหญ่เลยจ้า นี่ยายดวงมาลงมือเองเลยเป็นกุ๊ก เป็นกุ๊กสิตำน้ำจิ้มมาเผาปลาก่อน ปลาปลาตัวบักใหญ่สองตัวพี่น้องมึงดูเผา กินเบิดบ่น้อวันนี้ คนเกี่ยวข้าวหกเจ็ดคนจ้ะ เจ็ดคน ปลาสามตัว
พ่อใหญ่กือกำลังเกี่ยวข้าวจ้ามื้อนี้ เมียบ่เกี่ยวข้าวเติ๊กจอยอุ่นพ่อใหญ่ทำอยู่ป่าหญ้า พ่อใหญ่กือไปแซวหุ้มไปนำโพดบ่ โพดโพบ่ โอ้ย ยายสายพนักงานหยิบผ้ามาเกี่ยวข้าว ก็สร้างมาเกี่ยวข้าว <laughs> สร้างหัวใจแรกสิผิดปกติแล้ว <laughs> ก็ยังกึกคักก็มัว คือหยิบผ้าบ่ยายสาย คุณ ไอ้หนึ่งบ้านได้เกี่ยวปองหลุม โพดโพ ยายแอดก็เก่งหลายยายแอด <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วจ้าบ่เกินสองมื้อ ทางพุ่นบ่ล่มทางบุญสิไข่อยู่ทางนี้ล่ม ซุมนี้เกี่ยวแล้วเลยจ้ะ เป็นฟ่อนเป็นฟ่อนตากแดดแล้ว อีกมื้ออื่นก็ได้มัดกู้ทอน จ้ะ ล่มก็มี ซุมนี้คือเกี่ยวแล้วแล้ว
กำลังฟักหมู กำลังฟักหมู ทำน้ำจิ้มปลาเผา กำลังน้ำจิ้มปลาเผา
เฮ็ดเลี้ยงลูกน้องจ้ะ ลูกน้องมาเกี่ยวข้าวซอยเรา
อันนี้คือเผาปลา ต้มวุ้นกระเทียมแล้วจ้าอันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลา กับข้าวปุ้นค่ะขนมจีนเสร็จแล้วเตรียมเสิร์ฟเลยจ้า พร้อมกินเลยจ้าวันนี้เอิ้นมากินได้เลย พักเที่ยงมาเด้อกินข้าวเด้อซุ่มแก้วข้าวมาเด้อมาเด้อเสร็จแล้ว พักเที่ยงเด้อจ้าเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
อยากเนี่ยเห็น มาใกล้ๆเนี่ย
ถ่ายมาทางพี่ถ่ายมาครูพี่ดู พนักงานเกี่ยวเขา แซ่บบ่ แซ่บคอย เมื่อยเมื่อยหลาย
ตามนี้ผ่าไม่แห้งหัวใจเต้นแล้ว
เมื่อยหลายเมื่อยหลาย คลิปนี้จบแค่นี้แล้วจ้าเด้อมามากินข้าวนำกันเกี่ยวข้าว